ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้จะทดสอบระบบ IoT นะ Internet of Things ที่บ้านนะครับ ก็เพิ่งเริ่มต้นติดตั้งนะ เดี๋ยวเรามาลองดูสั่งงานด้วยเสียงนะ โอเค Google วันนี้ฝนจะตกไหม
ไม่นะ ฝนไม่ได้ตกในกรุงเทพมหานคร อุณหภูมิอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด องศาและมีเมฆมากเป็นส่วนใหญ่
เดี๋ยวเรายังมีต่อนะครับ ดูนะ โอเค Google turn off living room air.
Alright, turning the living room air off.
มาดูกันดีกว่าว่า Google จะรู้จักไหม โอเค Google รู้จักรถยนต์ไฟฟ้าไหม
ในเว็บไซต์ โทมัสไทยแลนด์ ดอท ซีโอ พวกเขาระบุว่า รถยนต์ไฟฟ้าคือรถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานจากไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยใช้พลังงานไฟฟ้าที่ถูกเก็บไว้ในแบตเตอรี่หรืออุปกรณ์เก็บพลังงานไฟฟ้าแบบต่างๆ หรือให้เข้าใจง่ายๆ ก็เป็นการแปลงพลังงานจากแบตเตอรี่มาใช้ในการขับรถ ไม่มีกลไกอะไรซับซ้อนเหมือนรถยนต์ใช้น้ำมันที่ต้องอาศัยการจุดระเบิดเผาไหม้เพื่อขับเคลื่อน จึงทำให้รถยนต์ไฟฟ้ามี